สวัสดียามเช้าๆ จ้า พี่น้องจ้า บรรยากาศฝนตกริน บรรยากาศดีมากเลย เหมาะกับการนอนพักผ่อนวันหยุดของหลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกรินตื่นสวยๆ ก็ได้วันหยุด อุ้ย บักหุ่ง ถืกฝน จิแม่นดก พู้นนะ ดกสู่ต้น นี่ หน่วยใดเหิมก็สิเป็นอาหารของกระรอกกระแตเนาะพี่น้องเนาะ นะ บรรยากาศสดชื่น เบิ่งปลีกล้วย อุ้ย ตาออนซอน ตาสะออน หน่วยใหญ่คัก เบิ่งใกล้ๆ นะพี่น้อง จักหน่อยมันสุก ยายก็สิตัดไปหมกใส่ไก่ พู้นนะ พู้นปลีหนึ่งอยู่พู้น เห็นดอกมันไกลพี่น้อง บรรยากาศ <coughs> เข้าครัวคือเก่า แต่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในสวน มันถืกฝนมันสดชื่น พู้นเห็ดหูหนู ป๊าด สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดหูหนูไหม มันอยู่กกหาดพี่น้อง พอได้กินอยู่เด้ ยายสู้เอาสองสามเทื่อแล้วเด้นี่ นี่สิให้เบิ่งเลย เห็ดหูหนูสดๆ นี่อยู่กกหาดนี่ พู้น ถ้ามันใหญ่อีกจักหน่อย จักอาทิตย์ก็สิได้แกงหนึ่งพู้นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เฮ็ดแกงจืดเนาะ หน่อไม้ก็กำลังขึ้น ต้นไม้สดชื่น นี่ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนกำลังเจริญเติบโต สิได้กินง่ายบ่บุล่ะนี่ จากนี่หาเฒ่าเนาะ <laughs> ปลูกไว้สองต้น พู้นต้นหนึ่ง สิใหญ่บ่บุนี่ ไปเบิ่งครัวกันเลย มื้อนี้ยายต้มบักถั่ว ถั่วดิน ลูกเขยซื้อมา ยายก็สิต้ม ค้างไว้แล้ว นี่ ยายต้มไว้แล้ว ในถั่วดิน ลูกเขยซื้อมาก็สิต้มไปแบ่งปู่กับย่านำพี่น้องนี่ ต้มไปให้ลาว จั่งบ่ได้ต้ม ไปฮอดก็ให้ลาวกินเลยนี่ ต้มเผื่อลาวนำ ในเต็มเต็มเลยพี่น้องนี่ จักลูกมันซื้อมาแต่ไสดอก มันเอามาให้เมื่อวาน ถุงหนึ่ง ถุง 5 โลนะ เต็มเต็ม ต้มเพื่อผู้เฒ่านำ ให้เพิ่นกินนำ พ่อแม่กินนำ ปิดไว้ให้มันเดือดจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องเข้าสวน ก็มาเบิ่งครัวต้มบักถั่ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ